อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ที่ได้เจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอ ตั้งแต่วันแรกเจอ ก็เพ้อเอาไปคิดละเมอ พอรู้จักก็อยากจะทักทาย เธอหายไปแต่ใจมันก็วุ่นวาย เธอหายไปก็ห่วงเธอมันแทบตายจะเป็นเช่นไร ตรงนั้นมีใครดูแลอยู่หรือไม่ก็ไม่รู้ เกือบลืมหายใจเมื่อเธอเข้ามาใกล้ๆ แค่เธอยิ้มมา ก็สั่นไปทั้งหัวใจอยากจะบอกเธอให้รับรู้ความข้างในใจ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดอย่างไร ถ้าบอกคำนั้นแล้วเธอจะตอบมาว่าไม่ใช่ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คงจะเดินหนีไป ดีพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆ ได้ยินเสียงได้คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป อยากจะบอกให้เธอได้รู้ ที่จริงก็อยากจะบอกคำนั้นไป แต่กลัวเหลือเกินว่าจะต้องมาเสียใจ หากเธอรับมันไม่ได้ เธอคงไม่ยอมให้อภัยกับคำนั้นอึดอัดเหลือเกินต้องเก็บเอาไว้ข้างใน อึดอัดหัวใจ แต่ก็กลัวว่าเธอถ้าพูดไปกลัวจะต้องมานั่งเสียใจ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอจะคิดเช่นไร ถ้าบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คงจะเดินหนีไป ดีพอแล้วได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงเธอได้คอยดูแล อยู่ไม่ไกลจะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มาเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป มองกันให้ดีเธอก็คงรู้ในความห่วงใยฉันมีอะไรซ่อนอยู่ ที่ยังไม่รู้คือเธอนั้นคิดอย่างไร มองกันให้ดีเธอก็คงจะเห็นความจริงที่เป็นว่าฉันคิดอะไร หนึ่งคำนั้นก็ยังไม่ได้พูดไปจะเก็บเอาไว้ในวันที่จะเผยใจ รอวันนั้นวันที่ฉันแน่ใจ ว่าวันนี้เธอคิดว่าฉันนั้นใช่ และเธอพร้อมจะฟังความข้างใน จะบอกว่ารักให้เธอได้ยินไกลไกล บอกว่ารักเธอได้ยินหรือไม่ก็ถ้ายังไม่ชัดฟังอีกครั้งก็ได้ ได้ยินไหมว่ารักเธอทั้งหัวใจ ได้ยินไหมครับรักเธอทั้งหัวใจเนี่ยได้ยินไหม สดนะครับไม่มีหมายอย่างเขาหรอก สดหมดเลยแหกปากสดอย่างเดียวนะครับ ชอบเพลงอะไร ขอมาได้นะครับ ขอทางช่องอะไรก็ไปหาเอานะครับผม สิกเนธาไทยทิโย กิโกตุชาชาชา อีบอยสุเดไมทากุ นิบายูลาลา โนลิมบายมีนิโก นัมบุโตฮิคิดอนมีเอนดมากิโลโก ดา ฮาเดชิเมนนายาเยโนนิเมโลโซ อิเกโนกาดาโนดาดูดาเน หูทูเมพีนา สายังกาโดโกนิโยดาดิกาเดวานายโย ไอสยังกมีนาสยากุ สุ อินโซ สาเลยังกูริโบ มาสยาสลามโบโต ทีโดวานูโกกาทุลมลานัมโบ นีโดอีดาละโกนดาสีดาโบลกาทูกรู มามาโดฮีดาชีชีอานา เอดีนาเมนดิวายาเยอาดิวลาสุโปโซนิโกนาโลเมโทเลเมโนวาดิปายาสกนาโนวะโกโมโยดาดโกนานาลานาโย ไอสลาเดเตสลาสุอิโซ ดาเดโก โดเดโคสุกายาโน เมนวาเกนเดน ฮาไดชิดนายโนเดนดูวันไม่ยองตีนวาอิโซ ลี ตูลูลูตูลูลู I love you I รัก you เนอะ ไอ ชานา นาวายายาโนเมดิวาสุ โซ นิเกโนวาโลดิดาชิเมมานีโนวาอินดา ซาเลโยโกนิมันโย ดาดโกวดาลานาโช ไอ สายังที่มีนานานาสุอิโซ สายังยานามีนานิเว เซยุอิโซ I love เดวิชีเด้อ รักทุกวันแหละ เป็นเพื่อนกันเนาะ Thank you, thank you. ฮันดา เฮดิเว งงฮะ นิกาซาโชซาโกเชโชนิกาดาโชโซบิโล ใจนิเมน เนจวานาตุโนโกเกชัย อิโลวาโชแฮตุนันเนนวาเนเมนใจ โนนานา กา โอโดกิโตริยาชนะโกนานูนานินิโย ฮากิดูลามาอินเต ชัยนานิดาลากินาโซ โคนิเยอุลาชัยแมน โบโยเวบันดาวันดาวันดาวันดาบูเรโกเดเชนา วัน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 ทูโมเดเชเดมานาโกเดโยเดเกเดกาโบนานา ลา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 ซันดีดาดานาบูโค โชซองเดดังโซดูโค อาเดเกนดังกาดาชัยมา โมดูดาโลดาโบ ยูยูวาโดโดดานา มายอง นูอินาซิกิโซลามายอง โนเลเวเซเวดาวาเรชัย ตูเกโดเกเดโลกาดาโยฮี โอโบยองชาดิกิเดชัยนา เฮเฮเฮ วันวันวันโทโมเนมินามานาโกโดวาริกิดาวาลาเฮงโกนา ลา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 นิเกเดวาดาชัยโบโค นิเกเดวาเดลาชาโชเชโค ไมจูลา ฮูฮูโอริไดโชโคยา โนลิโยโลลิ โนโลโลลิโยโยลิ โอโบโยชิกิ วันวันวันโตโมดิมาดาชัยนานาโชดิเกดิกิดาวานาโบนานา ลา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  ลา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  Thank you. Pop K. I will show you. Thank you. ขอบคุณนะครับ อยากบอกทุกความรู้สึก ที่มี แต่ก็กลัวไม่เป็นดังหวัง แอบชอบเธอ แอบมองเธอมาตั้งนาน แต่ติดตรงที่ไม่หาแหล่ง มันออกไป รู้สึกเหมือนมันมีอะไรแปลกแปลกเธอลองเดินเข้ามาแค่ ได้ยินเสียงอะไรบ้างไหม และเสียงที่เธอได้ยินคือเสียง ของฉันคนเนี้ยที่มันดังเป็นชื่อเธอและข้างในที่มีมันล้นปลี ลองฟังแล นะน้องเฮอลองฟังแลนะน้องเฮอ เอาหูมาแนบที่ใจฉัน แล้วสองเรา ก็มาสบตากัน บอกฉันสิว่าเธอรู้สึกเหมือนกัน ในตอนนี้โลกทั้งใบละของฉันที่มี มันมีแค่เธอนะรู้ไหม มันมีแค่เธอนะรู้ไหม ลองให้โอกาส ฉันสัญญาเธอจะไม่เสียใจ ด้วยเกียรติของผู้ชายละคนนี้ ด้วยเกียรติเลือกของผู้ชายคนนี้ จะไม่ทำและให้เธอมาเสียใจ รู้สึกเหมือนมีอะไร แปลกแปลก เธอลองเดินเข้ามาแค่ได้ยินอะไรบ้างไหม และเสียงที่เธอได้ยินคือเสียงหัวใจ ของฉันคนนี้ คือเสียงและหัวใจ ฉันคนนี้ที่มันดังและเป็นชื่อของเธอ และรักข้างในมันมีล้นปลี ลองมาฟัง และเธอนะน้องเฮอ เอิงเอิง เอามาแนบที่ใจฉันแล้วสองเราก็มาสบตากันบอกฉันสิเออว่าเธอรู้สึกเหมือนกันในตอนนี้ โลกทั้งใบของฉันที่มันมี และเสียงที่เธอได้ยินนี้ คือเสียงและหัวใจของฉันละคนนี้ ที่มันดังเป็นชื่อของเธอและรักข้างในที่มันล้นปี ลองฟังแล้วตะน้องเธอเอาหูมาแนบที่ใจฉันแล้วสองเรามาสบตากันบอกฉันสิ ว่าเธอรู้สึกเหมือนกัน ในตอนนี้โลกทั้งใบ ของฉันที่มันมีแค่เธอ น่ะรู้ไหม มันมีแค่เธอ น่ะรู้ไหม โลกทั้งใบ หัวใจ มันมีแค่เธอน่ะรู้ไหม น่ะรู้ไหม รู้ไหม ลอง มาฟังแล ลองมาฟังแลนะเธอเอ๋ย